สวัสดีสุภาพบุรุษและสตรีมีไข่กันด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมช่องพระเจ้าและอยู่กันในเกม Modern Warship นะ ถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยครับ แต่ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ ก็เป็นเกมแนวเรือรบครับ หรือว่าสงครามกลางทะเลนั่นเอง โอเคครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นในเกมเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆก่อนแล้วกันว่าเรือมันเป็นแบบไหนมั่งนะ เพราะไม่นั้นเดี๋ยวจะคลิปมันจะน่าเบื่อนะ ถ้าอธิบายยาวอ่ะ ผมจะไม่เจาะลึกแล้วกัน ผมจะอธิบายคร่าวๆแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เรือก่อนเลย เกมนี้เนี่ยจะแบ่งเรือด้วยกันหลักๆนะเป็นสามประเภทครับหรือว่าสามหมวดหมู่นั่นเอง เรือแรกครับเป็นเรือประจันบานนะ ซึ่งจะมีเรือประจันบานเนี่ยจะเป็นเรือที่อาวุธครบที่สุดนะ มีทั้งฮอจรวดตอร์ปิโดต่อต้านอากาศอะไรอย่างเงี้ย ส่วนลำที่สองเนี่ยจะเป็นจะพวกเรือดำน้ำครับ ก็เป็นเรือประเภทที่อาวุธน้อยมาก แต่มันสามารถดำน้ำหนีจรวดได้นะ แต่แค่มันจะแพ้ตอร์ปิโดแค่นั้นเองครับแล้วก็ประเภทที่สามจะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินครับ หรือว่าเรือบรรทุกจรวดนั่นเอง จะเป็นพวกบรรทุกฮอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่แค่มันจะมีความถึก แต่ข้อเสียคือมันจะขับเคลื่อนช้าครับ มันจะอยู่กับที่นะ ส่วนใหญ่จะไปทางด้านควบคุมของเครื่องบินครับ เครื่องบินจรวดอะไรอย่างงี้นะ ควบคุมฮออย่างเงี้ย มันจะสนุกครับ แล้วก็ส่วนทางด้าน rank ของเรือเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่สามระดับนะระดับแรกก็จะเป็นผมจะเรียกว่า tier แล้วกันเป็น tier หนึ่งครับ tier หนึ่งเนี่ยจะค่อนข้างบางนะและอาวุธค่อนข้างน้อยครับ ก็ตาม rank เลยนะ คือแล้วก็มา rank ที่สองครับก็จะหนาขึ้นมาหน่อยนะเลือดก็จะเพิ่มขึ้นครับ แล้วก็อาวุธก็จะแรงขึ้นนะ แล้วก็อาวุธก็จะเยอะขึ้น คือหลักๆเนี่ยผมจะไปเล่น tier สองนะ ส่วนไอ้ tier สามเนี่ยมันจะต้องเวลสิบห้าก่อนนะ เราถึงจะสามารถเล่นได้ครับคือ rank เนี่ยมันไม่สามารถเล่นข้ามกันได้นะ ก็คือ tier สองจะเจอแค่ tier สองครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่า บ่นมามากพอแล้วนะ คือเกมนี้นะหาห้องค่อนข้างไวนะ แล้วก็จบไวด้วยครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ เพราะเกมนี้มันไม่สามารถเล็งแบบ เราไม่สามารถกะระยะได้นะ เราแค่ควบคุมเรือแล้วก็ล็อกเป้าครับ มันจะเล็งให้อัตโนมัตินะ คือมันอาจจะแรกๆอาจจะคิดว่ามันน่าเบื่อครับ แต่พอเล่นไปเล่นมาครับ มันค่อนข้างสนุกนะ ผมว่ามันสนุกนะ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันน่าเบื่อนะ แบบเออเราไม่ได้กะระยะเอง มันจะใช้ฝีมืออะไร แต่พอมาเล่นจริงๆ มันค่อนข้างสนุกครับ โอเคครับ เราก็เปิดมาก็เริ่มเลยครับ มาอยู่ในด่าน โอ้โห ด่านนี้ค่อนข้างโล่งนะ ปืนกลเนี่ยจะต้องเล็งเองนะ แต่พวกตอร์ปิโดหรือ missile เนี่ยเราจะอันนี้สามารถล็อกเป้าให้เราได้แล้วก็กดยิงครับ อันนี้ก็เวลาเรายิงไปเนี่ย เวลาเราทำ damage ใส่ศัตรูได้มันจะขึ้นเป็น damage บอกอย่างนี้นะ อันนี้เรายิงสิ่งก่อก่อสร้างครับ มันเลยขึ้น damage นะ เห็นไหมครับ มันจะมี damage บอกห้าร้อยอืม ตอนนี้ศัตรูอยู่จะอยู่ตรงข้ามกับเรานะ เรามีเรือบรรทุกเครื่องบินหนึ่งครับ เขาก็มีนะ คือเกมนี้เนี่ยจะค่อนข้าง balance ในแบบจัดทีมนะ แบบเวลาเจอศัตรูเนี่ยก็จะเจอแบบแบบเดียวกันครับ อืมโอเคครับเราเจอศัตรูแล้วข้างหน้า เห็นไหมครับมันจะล็อกพอล็อกได้ปุ๊บเราก็กด missile ยิงไปเลยครับ นี่ครับ จัดไปเลยสองลูก แล้วก็ตอร์ปิโดอีกสองครับ อือหือเข้าไปหนึ่งนัด อือหือนัดที่สองสองหมื่นแปดครับ สองลูกนะ เกือบห้าหมื่นกว่าครับ ห้าหมื่นแปดนะเห็นไหมมันจะมี damage บอกด้วยว่าเราทำ damage ไปเท่าไหร่แล้ว สามหมื่นเก้าดูตอร์ปิโดเราไปอีกนะ อืมเราต้องเล่นเชิงหน่อย เดี๋ยวมา อืมเราต้องแอบยิงครับเพราะเราออกไปตรงๆไม่ได้นะเดี๋ยวเราจะโดน missile ครับโอเคเห็นไหมมันจะล็อกเป้าให้นะพอล็อกเป็นสีเขียวปุ๊บเราก็สามารถยิงจรวดได้ครับ เนี่ยดูก่อนอ๋ออันนู้นเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินของศัตรูนะ เราซัดเลย คือเวลาเราโดน missile เล็งเนี่ยเราสามารถยิงพลุไฟเพื่อเบี่ยงกระสุนได้นะเนี่ยเหมือนเรายิงไปเนี่ย อือหือดอกนี้เข้าเต็มเต็มสามหมื่นสาม รวมตอร์ปิโดด้วยนะ ตอร์ปิโดยังไม่ถึงนี่หว่า จัดไปอีกลูกครับ อือหือสี่หมื่นทำ damage ลงได้แสนสามครับ ยิงไป มีเท่าไหร่อัดให้หมด เอาลูกปืนมันเคี้ยวเล่นไป อือหือหมื่นเก้าครับตอร์ปิโดแล้วเข้านะ ไปครับยิงจรวดไป ลูกนี้ ไปอีกลูกครับ เต็มเต็มอือหือสองหมื่นแปด ครับไปอีกลูก อัดเข้าไปครับ ยิงนะเนี่ยเวลาเขายิงจรวดมามันจะมีรูปขึ้นจรวดครับ เห็นไหมให้เรายิงพลุไฟครับเพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนวิถีกระสุนนะ มันก็มีข้อดีครับเวลาเราแบบไม่ต้องเล็งเองนะมันจะโดนยากอะเกมมันจะทำให้จบนานนะตัวจะยิงกันโดนเนี่ยเห็นไหม ดอกนี้โอเคครับยิงพลุไฟครับเห็นไหมเวลาเขายิงจรวดมามันจะเป็น รูปจรวดครับ ตอนนี้เราปล่อยฮอนะเราสามารถควบคุมฮอไปยิงศัตรูได้นะ แต่ผมก็จะยิงแล้วก็สลับนะ คือมันมันสามารถปล่อยบอทบังคับได้นะเรือเราเนี่ยมันก็จะยิงให้อัตโนมัติครับ โอเคล็อกเป้าครับ มีเท่าไหร่ซัดให้หมด นี่เดี๋ยวเราเอาเรือฝั่งนี้ก่อน เนี่ยเห็นไหมพอเขายิงปุ๊บเป้าสีเขียวเราจะหายนะถ้ามันไม่ล็อกอะถ้าเขายิงพลุไฟนะเห็นไหมเขายิงพลุไฟปุ๊บ เป้าเราจรวดเรามันก็จะเปลี่ยนวิถีเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาคุมฮอยิงครับ กระสุนหมดแล้วก็เปลี่ยน มาคุมเรือแทนแล้วก็ อัดตอร์ปิโดไป แล้วก็คุมฮอครับ เดี๋ยว โดนยิงครับโอเคแต่อีกหนึ่งลำนะ ลำสุดท้ายแล้วครับสองหนึ่งครับ เราค่อนข้างได้เปรียบนะ ผมแบกไงแค่นั้นแหละ อัดไปเลย จรวดไปแล้วสองลูก สามพัน damage อย่างเบาเลยจรวดฮอ อัดไปครับ ตอร์ปิโดเราเข้านะ โอเคครับเขายิงมาแล้ว อือหือโดนเต็มๆยิงผู้ไฟไม่ทันนะ โอเคเขาก็โดนจรวดเราครับ ไปครับซัดไปอีกลูกหนึ่ง โดนไหม อือเต็มเต็มห้าหมื่นเกือบแตก อัดครับ เรียบร้อยครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยนะหนึ่งเกมครับเพื่อเป็นเรือประจันบานนะก็ทำ damage ไปห้า ห้าแสนหกนะค่าไปสามครับถือว่าค่อนข้างสวยนะตัวเลขเนี้ย คือแบกเลยแหละ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวลำต่อไปเราจะไปเล่นเรือบรรทุกเครื่องบินกันบ้างเลยดีกว่า ลำที่สองนะ เรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมีข้อดีที่มันบินสนุกครับ ข้อเสียก็คือมันทำหาอะไรไม่ได้เลย <laughs> ใช่ครับมันทำหาอะไรไม่ได้จริงๆคือมันได้แต่ต่อ damage อะคือแบบถ้าเทียบก็เป็น support ดีๆนี่เองครับ โอเคผมก็มีลำเดียวนะโอเคเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลย ว่ามันจะเป็นยังไงอย่างที่ผมพูดจริงๆแล้วว่ามันทำอะไรไม่ได้อะ <laughs> คือหลักๆเนี่ยมันก็จะเป็นการทำลายฮอของศัตรูนะ โอเคมาเกมเริ่มแล้ว หลักๆก็จะเป็นการทำลายฮอของศัตรูนะหรือว่าจรวดของศัตรูนั่นเอง ก็มันจะมีจรวดอยู่สองประเภทครับก็จะมีประเภทเรือรบนะ เป็นเรือต่อต้านอากาศครับเอ้ยเป็น จรวดต่อต้านอากาศแหมผมพูดผิด นี่เป็น เอฟ สิบสี่ ครับ ป่ะปล่อยลำ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปควบคุม ลำนี้ก่อนนะเพราะลำนี้ ต่อต้านอากาศครับ เป็นเอาไว้ยิงจรวดของศัตรูนะ เดี๋ยวมาถึงเราซัดเลยเจอแล้ว เดี๋ยวครับ หน้าที่หลักๆของเครื่องบินเนี่ยก็คือทำการยิงฮอให้มันหมดนะจรวดของศัตรูให้มันหมดครับ เพราะลำที่ผมควบคุมอยู่เนี่ยมันเป็นต่อต้านอากาศครับมันไม่สามารถยิงเรือได้นะมันไม่ล็อกเป้าให้ครับ แต่มันจะล็อกเป้าให้กับจำพวก เนี่ยเห็นไหมฮอของศัตรูเนี่ย แล้วก็ไล่ยิงให้แตกหมดเลยครับ โอเค ไล่ยิงเลยครับ คือเครื่องบินลำนี้มันจะไม่สามารถยิงเรือได้นะ โอเคครับตอนนี้แตกหมดแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนควบคุมอีก เอฟ สิบสี่ ครับ เอฟ สิบสี่ เนี่ยสามารถทำลายเรือได้นะ เป็นเครื่องบินทำลายครับจรวดทำลายนะ เอาไว้คอย support เพื่อนครับ ลำนู้นครับโอเคล็อกเป้าแล้ว ยิง เสียงค่อนข้างกระหน่ำครับซัดเลย คอย support เพื่อนนะครับต่อ damage ไปเรื่อยๆนะโอเคทำได้สี่หมื่นสองครับ damage รวมนะอันเนี้ย เดี๋ยวขอวนหน่อย ตีโค้งค่อนข้างไกลครับล็อก ยิงครับ เท่าไหร่ซัดให้หมด เนี่ยมันทำได้แค่ต่อๆนะแต่มันบินสนุกนะผมว่า แต่มันทำหาอะไรไม่ได้ครับ <laughs> คือจะไปเล่นจริงๆเนี่ยถ้าจะเอา damage เนี่ยมันไม่ค่อยมีครับแล้วเราเวลาอาวุธหมดเนี่ยเห็นไหม missile ผมหมดแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาเติมครับ ให้บินไปข้างบนฮอแล้วนะเนี่ยเห็นไหมอาวุธเต็มปุ๊บเลือดเราก็จะเต็มเลยนะฮอเราสามารถพังได้นะพอถ้ามันพังหมดเนี่ยมันจะ cooldown ครับ ก็ต้องรอเวลาปล่อยฮอใหม่นะ นี่ครับ ตรงนี้เราก็ไปคอย support เพื่อนนะโอ้เพื่อนเราเก็บค่อนข้างไวเลยนะ โอเคครับลำนี้ นี่ซัดไป จริงครับ เรียบร้อย ถือว่าตอดเลือดได้ดีอยู่ เดี๋ยวขอตีโค้งครับ เรือศัตรูเหลือสองลำ อืมเดี๋ยวขอวนนะครับมันตีโค้งกว้างนิดนึง เฮ้ยศัตรูเข้าใกล้ฮอเราแล้วนะ เรือเราแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปสลับฮอดีกว่าฮอเนี่ยค่อนข้าง คือมันจะต่างกับจรวดนะจรวดเนี่ยค่อนข้าง damage ค่อนข้างเบาครับแต่ฮอเนี่ยค่อนข้างจะหนักครับ damage โอ้โหเข้าเต็มๆเรือเขาแตกไปแล้วนะฮอเนี่ยจะมีความพิเศษก็คือฮอมันแรงนะแต่มันจะช้าครับจรวดมันจะเบาแต่แค่มันเคลื่อนที่ไวครับ แต่มันก็มีความบางนะฮอเนี่ยค่อนข้างหนาครับแต่มันโดน จรวดต่อต้านมันก็ยิงแป๊บเดียวแตกนะฮอก็มีข้อดีข้อเสียครับ เอฟ สิบสี่ เราสามารถยิงเครื่องบินได้นะเดี๋ยวต่อไป โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนเราค่อนข้างแบกว่างั้นเนี่ย damage แสนสองเองนะฆ่าได้หนึ่งตัวโอ้โหฆ่าได้หนึ่งตัวก็ถือว่าดีแล้วนะ <laughs> เล่นเนี้ยมันเป็น เรือ support นะคอย support มันทำ damage ได้ค่อนข้างน้อยครับมันก็ได้ตังค์น้อยด้วยนะ ผมก็มันบินสนุกครับแต่แค่มันจะทำอะไรไม่ได้โอเคเดี๋ยวเรามาเล่น เรือดำน้ำกันบ้างดีกว่าเรือของลุงข้างบ้านนะ เดี๋ยวผมจะขอแต่งเรือดำน้ำนิดนึงนะเรือดำน้ำผมไม่ได้แต่งอะไรเลย <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นนะเพราะมัน ค่อนข้างทำ damage มันมีแต่ damage นะมันสามารถแตกง่ายนะ โอเคก็ โอเคก็ประมาณนี้ครับก็เรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าคือเรือดำน้ำเนี่ยมันมีข้อเสียก็คือตรงที่มัน ไม่มีจรวดต่อต้านครับคือมันจะค่อนข้างบางและมันบางด้วยครับ คือเกมนี้เนี่ยเวลายิงตอร์ปิโดเนี่ยมันจะไม่สามารถหลบได้นะนอกจากหันเรือหลบเอาครับแต่ถ้าเป็นพวกจรวดเนี่ยมันจะยิงขึ้นฟ้าแล้วมันจะสามารถยิงพลุไฟล่อได้ครับมันจะเปลี่ยนทิศทางได้นะ แต่ตอร์ปิโดที่ยิงในน้ำเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนได้ครับ นั่นคือซึ่งเรือดำน้ำเราถ้าไปเจอตอร์ปิโดเนี่ยโดนอัดๆเนี่ยถึงดำน้ำได้ครับมันจะยิงในน้ำได้นะ ก็คือมันจะแตกอะ <laughs> มันจะต่อต้านอะไรไม่ได้เลยก็คือข้อเสียมันก็คือตรงเนี้ย คือและเรือดำน้ำเนี่ยจะมีเห็นไหมครับอากาศ อยู่ทางด้านข้าง missile เห็นไหมมันจะมีอากาศบอกว่าศูนย์ โอ ใช่ไหม โอ สองครับ เป็นอากาศนะ โอเคนี่ครับดำให้ดูนะมันก็จะประมาณนี้นะ คือจรวดไม่สามารถยิงใต้น้ำหรือว่าปืนกลอะไรเราได้นะ ข้อดีมันก็จะมีแค่ตรงนี้ครับ ส่วนข้อเสียก็แพ้ตอร์ปิโดครับ หนักๆเลย ถ้าโดนตอร์ปิโดอัดมาก็เรียบร้อยฮะ <laughs> แล้วเลือดมันค่อนข้างบางนะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นเก็บอากาศก่อนครับ เวลาเจอศัตรูเราจะได้ดำน้ำได้นะ ดำน้ำหนี <laughs> ไม่ให้ยิงได้ครับ อืม ศัตรูอยู่ตรงกลางเยอะครับ เดี๋ยวเราถอยหลังดีกว่า เล็ง เฮ้ย มีผ่าน เฮ้ย ไม่ทันนะ ทานน้ำแข็งเขาลบไปแล้ว เดี๋ยวเราถอยหลังยิงคันนี้ดีกว่า ล็อกเป้าครับ ไป ซัดจรวดก่อนเลย จรวดเนี่ยสามารถยิงในน้ำได้นะที่ผมใช้อยู่ บางจรวดมันจะใช้ไม่ได้นะ อ้าว อื้อหือ มายิงพลุไฟแบบนี้ โอ้โห ห้าหมื่นเจ็ด สองดอกครับ เจ็บๆเลย เขาเพิ่งยิงพลุไฟเห็นไหม ยิงช้าไปแล้ว อ้าว ขอยิงแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ ถ้าดอกนี้เข้านะ จะโดนล้านหรือเปล่า อือหือ เรียบร้อย สิ้นหวินครับ โอเค มีเรือดำน้ำอยู่ขวามือเรานะ เรือดำน้ำนี่เราต้องเวลาเขาดำอยู่เนี่ย เราต้องเอาตอร์ปิโดยิงนะ โอเคครับ ซัดไปเลย เราไม่สามารถใช้จรวดหรือว่าฮอปืนกลยิงได้นะ ยิงไปแล้ว แต่มันก็ เฮ้ย เอ้า มีทางซ้ายมือ ผมประชิดขนาดนี้ ซัดเลยครับ อือหือ เต็มเต็มห้าหมื่นเจ็ดเอาแตกเลย ดำน้ำหนีครับ เราจะโดนปืนยิงนะ โอเค ทีนี้เรามาปะทะกับเรือดำน้ำครับ เรือดำน้ำของลุงข้างบ้านไอ้น้อง จะมาสู้เหรอฮะ เสียบ แหวให้เรายิงจรวดไปปุ๊บ เขายิงไอ้นี่นะ เขายิงพลุไฟครับ มันเลยเปลี่ยนวิถีนะเห็นไหม อือหือ หมื่นหกตอร์ปิโดเราเข้าสองลูกครับ ไป ซัดไป อีกหนึ่งลูก อ่ะ เรียบร้อยครับ แตก โอเค มีเรือทางหน้าเรา แต่มันน่าจะทานน้ำแข็งน่าจะบังอยู่ครับ เราไม่สามารถยิงได้นะ เห็นไหม มันล็อกเป้าไม่ได้ครับ แสดงว่าน้ำแข็งบังอยู่อะ มันยังไม่พ้นอีก เป็นเรือดำน้ำเหมือนกันนะ ข้า <laughs> งหน้าเราก็เพื่อนเรา ล็อกได้หรือยังเนี่ย ยังล็อกไม่ได้อีก ทานน้ำแข็งมันบัง โอเคครับ ล็อกได้แล้วครับ มีเท่าไหร่ซัดให้หมด อัดไปเลย ดอกนี้ เต็มเต็ม บัฟเขาให้ เรียบร้อยครับ สามหมื่น เก็บสามนะ โอเคครับ เหลือลำสุดท้ายนะ เดี๋ยวเราขึ้นมาหายใจก่อน ออกซิเจนเราแดงนะครับ นี่ครับ สูดอากาศนะ เหลือลำสุดท้ายไม่น่าจะมีปัญหานะ เรือเราค่อนข้าง โอ้โห ยังเต็มอยู่เลย น่าจะจบแล้วแหละ โอเค เกมนี้ก็ถือว่าเก็บไปค่อนข้างเยอะอยู่นะ ไม่ธรรมดา โอเคก็จบแล้วแหละเรียบร้อยครับ โอ้โห damage สองแสนนะก็ฆ่าไปสามตัวครับ ก็ถือว่าค่อนข้างแบกนะเห็นไหมเพื่อนทำ damage ได้แค่ แสนเดียวเอง นะ แล้วพี่แบกไงแค่นั้นแหละ โอเคครับก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับเกมเรือรบถ้าใครอยากมาเล่นก็โหลดมาเล่นกันได้นะก็คือผมหาเกมเล่นแหละ <laughs> ก็เลยโหลดมาลองเล่นลองมาอัดดูครับไม่รู้ว่าจะสนุกกันหรือเปล่านะถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าอยากให้มีเกมอย่างนี้ต่อก็มาคอมเมนต์กันได้นะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า